สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็จะมาตำส้มตำไหลบัวใส่ปูอัดจ้า ไหลบัวนี่เฮาก็ไปซื้อมาจากตลาดเด้อจ้า คนขายบอกว่ากว่าจะได้มานี่ ไปดำเอาใต้น้ำนู่นเด้อจ้า วัตถุดิบของเราก็จะมีไหลบัว พริก มะเขือเทศ มะนาว ปูอัด มะละกอ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มตำกันเลย ใส่กระเทียม พริก ผงนัว น้ำตาล แล้วก็เส้นมะละกอนิดหน่อย แล้วก็ตำ ตำ ตำ ตำไปเรื่อยๆ เลยจ้า พริกกับกระเทียมของเราก็ตำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาใส่มะเขือเทศลงไป มะนาว น้ำปลา น้ำปลาร้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรส แซ่บละจ้า ใส่เส้นมะละกอลงไป ใส่แคบหมูด้วยนะ ใส่ไหลบัวลงไป ตามด้วยปูอัดจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า เป็นจั่งใดจ้า หน้าตาน่ากินบ่จ้า ตักใส่จานเสร็จแล้ว เฮาก็จะมาซิมกันเด้อจ้า ว่ารสชาติจะเป็นแบบใด แซ่บนัวถูกใจบ่ คำแรกก็จะชิมไหลบัวก่อนนะจ้า ไหลบัวกรอบมากเลย ตามด้วยปูอัดนะคะ ปูอัดก็เหนียวนุ่มหนึบหนับอร่อยฟินมาก ติดใจไหลบัวจ้า จัดอีกหนึ่งคำค่ะ แซ่บอีกแล้ว ทั้งแซ่บทั้งนัวจ้า แซ่บอีหลี ขอโตไปกินก่อนเด้อ บ๊ายบาย